สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกคนนะคะ วันนี้ พามาเที่ยวนอกสถานที่นะคะ วันนี้ เรามาที่ ทะเลกันนะคะ เพิ่งจะมาถึงอ่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆมาเก็บบรรยากาศเนาะนอกสถานที่วันนี้อะไรนี่พลุงพลังที่สุดเลย บรรยากาศเพื่อนๆวันนี้เพิ่งมาถึงนะคะ มาถึงอ่ะ ข้าวเนาะ นี่กับข้าวเราก็มี ไหนอะเห็นปะ กล้วยบวชชีนะคะ ไหนไม่มองไม่เห็นเลยกล้วยบวชชี ห่อกล้วยบวชชีมากินค่ะ เพราะว่า กลัวเขามาไม่มี มาก็ไม่มี อะไรกินจริงๆ มีส้มตำอย่างเดียวนะคะมีส้มตำอย่างเดียว เพราะว่าเขาไม่เปิดร้านนะ ตอนนี้ก็คือ ต้องห่อมากินเองก่อน พอดีมาคิดว่าจะมา หาบรรยากาศนั่งชิลๆกินอาหารทะเลเนาะ สั่งกับข้าวแต่เปล่ามาไม่มีเขาไม่เปิดร้านนะคะ ดีที่ยังมีส้มตำอยู่เนาะ นี่ก็มีห่อ บวชชี มากินเองยัง กันตายได้แล้วก็ พา น้องเบลล่ามาเที่ยวทะเลนะคะ นี่ค่ะ ครั้งแรกที่พาเบลล่ามาเที่ยวทะเลนะคะ เดี๋ยวขอเอาเวลากิน ข้าวแป๊บหนึ่งกินอาหารแป๊บหนึ่งเพิ่งมาถึงนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงเนาะ ก็ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปเก็บบรรยากาศด้วยกัน ก็สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชม ช่องสร นากอกซิตี้นะคะ วันนี้พามาเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ สวัสดีที่ ทุกท่านทุกที่ที่อยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ เนาะที่ได้เข้ามารับชมช่องสร นากอกก็วันนี้จะพามาเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ เดี๋ยวจะพาไปเก็บบรรยากาศทะเลวันนี้เนาะก็ มีคนมาไม่มากนะคะ คนมา นิดเดียว หลอมแหลมเนาะวันนี้ก็คือวันเสาร์นะคะเพิ่งจะเปิด ล็อกดาวน์มาได้แค่4 วันเนาะวันนี้มันเป็นวันเสาร์เราก็พา ออกมาเปลี่ยนบรรยากาศกันนิดหน่อยเนาะเดี๋ยวจะพาไปท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศต่างๆนะคะ
อันนี้สาคู
ค่ะตอนนี้มี ที่เขามาขายข้าวเนาะ
ขนมจ้า
ขายขนม <laughs>
ขนมไทยๆจ้า อันนี้จะเป็นขนมต้ม
เอา
อันนี้จะเป็นสาคูค่ะ
แพ็ คละ20 บาท
20 บาทเท่านั้นแหละจ้ะ
จ้า โอเคอันนี้โอ้ยังร้อนๆอยู่เลย
ทำมาใหม่ๆทำมาใหม่ๆจ้ะ
อันนี้เป็น
ขนมต้มจ้า
ขนมต้ม อันนี้เป็นข้าวเหนียว
ค่ะข้าวเหนียว ขยา
เออข้าวเหนียวสังขยา20 บาทหมดเลยใช่ไหมคะ
จ้ะ 20 บาทจ้ะ
ถ้าอุดหนุนพี่เขาสัก อันนี้
กินได้ยันมืดเลยจ้ะ
อันนู้นคืออะไรคะนี่อันนี้
อันนี้จะเป็นนมสดจ้ะ
อ๋อเป็นกระบอกนมสด
นมสด จ้ะ
รสอะไร
อันนี้จะเป็นดั้งเดิมเลยจ้ะ
เออดูดินี่ ร้านค้าไม่เปิดร้านเนี่ยร้านค้าก็เข้ามาหาเราจนได้
<laughs>
ดูสิดูสิโชคดีอะไรคันปานนี้
มาขาย มาขายทุกวันจ้ะ
ไหนไหน
มาขายทุกวันอันนี้กลับบ้านได้ทุกอย่างเลยนะ
อืม
ไม่ต้องกลัวบูดกลัวเสียถ้าทำมาใหม่
อืมก็อันนี้ขายยังไงคะตัวนี้
ๆอ๋ออันนี้3 แก้ว 50จ้ะ
3 แก้ว 50
จ้ะ
อันนี้เหมือนกันรสชาติเดียวกันใช่ไหม
จ้ะ จ้ะรสเดียวกันจ้ะ
อืมก็ตัวนี้เนาะเอา
จ้ะ
สองอย่างนี้ เป็นข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
สังขยา
จ้ะ
อันนี้3 กระปุกอันนี้เป็นเท่าไหร่คะทั้งหมด
จ้ะ 90 บาทจ้ะ
โอเคเดี๋ยวช่วยพี่เขาอุดหนุน
ข้าวเหนียวตัดก็มีนะ
จ้าค่ะ
เนี่ยทำมาใหม่ๆเหมือนกันจ้ะ
ข้าวเหนียวตัด
คือข้าวเหนียวตัดจ้ะ ไม่รู้เขาเรียกกันไงแต่ฉันเรียกข้าวเหนียวตัด
จ้ะอันนี้เราได้ข้าวเหนียวนี้แล้วสังขยาพอดี
จ้ะอันนี้ไหม ถั่วแปบ อร่อยนะ
อืม ถ้า
อันนี้
จะอร่อยนั่นแหละ
จ้ะ
เอานะ เป็นเท่าไหร่
เป็น
100ได้ไหม
110 บาทจ้ะ
อื ม
ใช่ไหม มัน90
อ่า
110 บาทจ้ะ
อ่าทวนให้ไม่ได้ใช่ไหม เออถ้าทวนให้ได้ก็จะดีมากเลยนี่ซื้อหลายอย่างเอาให้แค่
ไม่ ไม่ใช่อะไรหรอกฉันทำมาอย่างละหน่อยละหน่อย
อืม
ทำมาไม่ได้เยอะ ถ้าทำเยอะๆก็น่าจะให้ได้
อืม
อย่างละไม่ถึง10 อันอีกที่ทำมาน่ะ
<laughs> แต่อันนี้อันขอไว้นะ
จ้า อ่ะ
โอเคไม่เป็นไร110ก็110เนาะ
จ้า
อุดหนุนกันคนไทย
จ้า ขอบคุณนะคะ
อาจ้า
ขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรง
สาธุสาธุ
ไปไหนมาไหนก็ปลอดภัย
สาธุพี่ขอบคุณมากพี่ก็เช่นกันจ้าขายหมดไวๆจ้า
ปลอด ปลอดภัย ปลอดภัยจากโควิดด้วย
อ่าจ้าค่ะขอบคุณมากค่ะ
จ้าขอบคุณนะคะ
โอเค นี่ค่ะร้านค้าเข้ามาหาเราถึงที่แล้วนะคะ
ขนมไทยๆทำมาใหม่ๆจ้า
จ้า ค่ะ จ้าใครผ่านไปผ่านมาก็อุดหนุนพี่เขาได้นะคะ
จ้าขอบคุณค่ะ
อ่า ค่ะขอบคุณค่ะพี่ค่ะ โอเคค่ะเมื่อกี้เราก็ได้ซื้อขนม เนาะของพี่เขาเดินมาขายนะคะนี่ก็จะเป็นสาคูเนาะ รีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งก็ พอดี ร้านค้าตรงนี้ตรงสโมสรนี่เขาไม่เปิดนะคะเราก็ พอดีไม่มีอะไรกินด้วยกินของกินเล่นเนาะ ก็ได้ช่วยกันช่วยคนไทยด้วยกันเนาะซื้อขนมนี่เป็นข้าวเหนียว หน้าสังขยาเนาะแล้วก็นี่เป็นเต้าหู้นมสด นมสดนะคะเนี่ยก็กระปุก3กระปุก50 บาทเนาะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ถั่วแปบ นะคะตัวนี้20 บาทค่ะ20 บาทก็ไม่ชาร์จนะคะแม่ค้าก็ไม่ได้ชาร์จนะ ช่วยๆกันอุดหนุนกันไปเนาะเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็นสาคูนะคะ20 บาทเองน่ากินอยู่ ราคาก็ไม่ชาร์จนะคะเป็นชาวบ้านมาขายเองนะก็อุดหนุนพี่กันไป โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะมาลองชิมเนาะมาลองชิมสาคูว่ารสชาติเขาจะเป็นอย่างไร ปกติมานี่ก็จะมาสั่งอาหารในร้านสโมสรนี่นะคะ ในร้านสโมสรนี่ พอดีวันนี้เขายังไม่เปิดนะคะก็มีแต่ส้มตำข้างทางอย่างเดียวก็ ข้าวเหนียวก็ไม่มีเลย ข้าวเหนียวไม่มีเลย ค่ะหน้าตา เป็นอย่างนี้นะคะเดี๋ยวเราก็ถ่ายรูปเอาไว้ มาเที่ยวเปลี่ยนบรรยากาศทั้งทีเนาะ นี่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นนมสดนะคะซื้อ3กระปุก50 บาทนี่ก็ถือว่าถูกแล้วบ้านเราก็ขายกระปุกละ20 บาทอยู่แล้ว มาที่นี่ยังได้อีก3กระปุก50 บาทนะเท่ากับพี่เขาลดให้แล้ว โอเคนะคะ ค่ะเราจะมาลองชิมดูว่าสาคูที่นี่เป็นยังไง พี่เขาคงก็ รับมานั่นแหละดูท่าทางก็รับมาไม่ เพราะว่าทำเองก็คงไม่ไหวหรอกหลายอย่างขนาดนี้เป็นน่าจะเป็นรับมา เหนียว แกะไม่ได้เนาะ นี่ค่ะ จะชิมให้ดู ใช้ได้20 บาท ไม่เลวนะ รสชาติก็ใช้ได้ อร่อย สังขยา ตอนนี้ยังไม่กิน หน้าตา ตอนนี้ก็จะเป็นทะเลปึกเตียนนะคะ ที่นี่เขาเรียกปึกเตียนเนาะ หาดปึกเตียนนะคะ ในโควิดครั้งที่2ก็มาครั้งหนึ่ง แล้วก็ครั้งที่3นี่ก็มาอีกครั้งหนึ่ง ครั้งนี้เป็นครั้งแรกของโควิดครั้งที่3เนาะ ผู้คนเล่นน้ำก็จะมี หย่อมแหยม ลูกกับพ่อเล่น เดี๋ยวจะพาเดินไปหาดทรายฝั่งนู้นเนาะเดี๋ยวเก็บบรรยากาศให้เพื่อนได้ชมกันนะ แทนข้าวได้นะ กะว่าจะมาสั่งอาหาร มาเสร็จร้านอาหารยังไม่เปิดนะคะ เราก็เลยพอดีมีแม่ค้าเล่ มาเดินขายขนมเนาะ ขายของว่างๆของกินเล่น อุดหนุน กันไป ฝนกำลังจะตกแล้วนะคะตอนนี้ก็ ต้องรีบถ่าย น้ำทะเลคลื่นซัดแรงมากเลย แต่ผู้คนน้อยผู้คนมาเที่ยวน้อยมากนะคะก็ มากันไม่กี่เจ้า เนาะ เพราะว่าเขายัง มันเพิ่งจะเปิดเนาะเพิ่งจะเปิดล็อกดาวน์ โอ้โหนี่บรรยากาศโอ้น้ำก็เฉาะ น้ำแรงมากเลย นะคะบรรยากาศหาดปึกเตียนค่ะ ตอนนี้ฝนก็ลง ฝนลง หน่อยๆแล้วนะ เนาะ บรรยากาศหาด ตอนนี้ก็จะเป็นหาดทรายที่ให้ ผู้คนลงเดินได้เนาะ เดี๋ยวเราก็จะเดินบ้าง โอ้โห พาลงมาหาดทรายแล้ว นี่ลูกอะไรในน้ำซัดมา โอ้เป็น ชะง่อนหิน เป็นชะง่อนหินเผื่อมีเต่ามีอะไรมันซุกอยู่เนาะ ค่ะ ทะเลสวยมากเลย โอ้ โห คลื่นแรงมากนะ คลื่นแรงมากเลย คงจะลง เล่นไม่ได้อะเนาะเพราะว่ามันคลื่นแรงมากเลย นี่ลูกอะไรเอ่ย ลูกอันนี้อ๋อลูกจากลูกจาก เฮ้ยเราเก็บไปปลูกนี่ค่ะ นี่เพื่อนๆนี่ลูกจากนะ เดี๋ยวเรามันซัดมากับน้ำทะเล เดี๋ยวเราจะเอาไปปลูก เนี่ยมันออกงอกแล้วนะมันออกงอกแล้วเนี่ย โอเค น่ากลัวจริงเลย น่ากลัวมากๆเลยดูดิ โอ้คลื่นแรงมากเลย โอ้ นี่น้ำเริ่มแรงมากแล้วเพื่อนๆเอ๋ย น่ากลัวมาก คลื่นมันใหญ่จังเลยอ่ะมันน่ากลัวมากเลยมันซัดมาดูดิดูดิ โอ้ย ดูดิ โอ้โห คลื่นเนี้ยโอ้โห เฮ้ยน่ากลัว ดูดูดูคลื่นนี้มาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้โห โอ้ ว้าวมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว โอ้เหมือนแมงกะพรุนเลยอ่ะมาแบบ โอ้โห คลื่นน่ากลัวมากเลยอ่ะไม่น่า เดินลงไปนิดเดียวเนี่ยเหมือนกับมันวิ่ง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 เลยนะมันเหมือนเราจะแบบมันจะซัดเราลงอะ โอ้ มา ดูค่ะ ก็มี นักท่องเที่ยวมาเหมือนกันนะคนมาเที่ยวเหมือนกันพวกวัยรุ่นเนาะ นั่นนะเขาก็มาเป็นแก๊ง เพิ่งจะมา อีกแก๊งหนึ่งนะเป็นพวกน่าจะเป็น นักดนตรีเนาะ ฝั่งนู้นก็จะเป็น แม่พันธุรัตน์นะคะแม่พันธุรัตน์นะคะเดี๋ยวเรา แม่พันธุรัตน์กับพ่อไพมณีเนาะ ได้ไหม ทำไมมันซูมไม่ได้นะ เราก็จะเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ชมด้วยกันนะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นป่าอะไรเอ่ย หนาหนาทึบเลย เนาะ ทรายหาดฝั่งนี้ ก็จะให้สำหรับที่ลงมาเดินเที่ยวได้มีที่เดียวนะไม่ก็ที่ไม่ได้เยอะ โอ้นี่ก็จะเป็น รูปูนะคะปู มีแต่รูมัน รูปูเต็มไปหมดเลย เนาะ ปักธงไว้ก็คือแดนนี้ถ้าน้ำขึ้นมาถึงตรงนี้นะคะก็คืออันตรายแล้วก็ห้ามเล่นห้าม มาลงในหาดนี้เด็ดขาดนะคะ คลื่นมันซัดน่ากลัวมาก นี่ก็เป็นอีกรูหนึ่งนะจ๊ะ เปลือกหอย น้ำทะเลมันซัดขึ้นมา หอยแครง เดิน ทะเลโอ้นี่ฝั่งนี้เยอะเลย เปลือกหอย นี่เปลือกหอยสวยๆ อันนี้สวยอยู่สีเทา ฝั่งนู้นก็จะเป็น หาดอะไรอีกสักอย่างหนึ่งไม่รู้นะที่เป็นมีพญานาคอะเนาะ ฝั่งนู้นนะคะ เปลือกหอยนะคะเปลือกหอย เปลือกหอยเต็มไปหมดเลย คลื่นใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ค่ะก็นี่เป็นบรรยากาศมาเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ชมด้วยกันเนาะจะได้ไม่เครียดเปลี่ยนบรรยากาศบ้างเนาะ มาเดินทะเล อู้ขึ้นมาถึงนี้เลย นี่น้ำเริ่มจะขึ้นมาสูงแล้วนะ นี่ปกติเมื่อกี้ยังอยู่ตรงนู้นอยู่เลย นี่ขึ้นมาถึงนี่แล้ว ขึ้นมาถึง ล้ำขึ้นมา ถอยล่นขึ้นมาล่นขึ้นมาแล้ว นี่มันคืออะไรอ่ะ ต้นอะไรอ่ะ แปลกดีเป็นแถวเลย อุ้ยนี่เราเห็นรูปู กำลังขุดอยู่เลยเมื่อกี้ อ้าวมีตัวอยู่ข้างใน มีตัวอยู่ข้างในนะคะเห็นไหม ปู ขุดเจาะลงไปลึกแล้ว โอเคค่ะเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเดินไปอีกจักหน่อยนึงเนาะ เดินไปเรื่อยๆเผื่อเจอ สิ่งมีชีวิต เต่า เนี่ย อ๋อตรงนี้เป็นที่น้ำวน น้ำมันขึ้นมา เป็นรูปูเก่านั่นแหละ โหน่ากลัวมากเลย เดินต้องใส่รองเท้านะคะหูเปลือกหอยเยอะมาก เปลือกหอยเยอะมากเลย ไม่มีปลา เหมือนจะหัวจะทิ่มอ่ะเนาะ ถ้าเราไปยืนอยู่ใกล้ๆน้ำอ่ะเหมือนหัวเราจะทิ่มอ่ะเหมือนกับมันดูดเราเข้าไปอ่ะ ข้างบนก็จะตกแล้วนะคะข้างบน ฟ้าครึ้มเข้ามาใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาแล้ว เนาะ นี่ก็เป็นบรรยากาศทะเลปึกเตียนนะคะ พอดีมา เที่ยวหาแม่เนาะ มาเที่ยวมาแวะ แล้วก็เลยแวะเลยมา เก็บบรรยากาศนิดนึง อุ้ยนี่เป็นหอย อุ้ย หอยแมงภู่อ่ะ เนาะ น่าจะเป็นเปลือกหอยแมงภู่นะ เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหม มันเปลือกหอยแมงภู่อ่ะ สวยด้วยอ่ะ สวยนะเป็นเหมือนปากนกเลย สวยสวยสวยมัน แมงผู้ยักษ์อ่ะ อ้าวเราเจอแมงกะพรุนเพื่อนๆนี่ที่ใครยังไม่เคยเห็นแมงกะพรุน นี่แมงกะพรุนนะคะ หน้าตามันเหมือนปลาหมึกเลย นี่ค่ะปลาแมงกะพรุน ซัดขึ้นมา ใครที่ยังไม่เคยเห็นแมงกะพรุนนะคะนี่แหละคือแมงกะพรุนจ้า นี่ค่ะแมงกะพรุนจ้า แมงกะพรุนยักษ์นะเนี่ยลูกเบ้อเร่อเลย แมงกะ เขาบอกว่าถ้าเกิด ฝนจะตกน้ำจะมาเนี่ยห้ามลงเล่นนะจะเจอแมงกะพรุนไฟนะคะ เพื่อนๆเนี่ยตอนนี้ฝนก็เริ่มไล่ตูดมาแล้ว เนาะ โอ้ยเราต้องเดินกลับแล้วนะคะ ฝนไล่มาแล้วเพื่อนๆ ตอนนี้ก็อีกไกลเติบ ก็จะถึงที่พักแล้วเราจะเดินกลับยังไงจะทันไหมเนี่ยตรงนี้เราเจอปูค่ะ ปู โอ้ยฝนไล่มาแล้วจะทันไหมเนี่ย ต้องวิ่งแล้วล่ะ ฝนมาแล้ว เดี๋ยวไปเจอกันที่ซุ้มนะคะ เจอกันที่ซุ้มนะคะบรรยากาศสวยงามมากเลย โอ้ย จะทันไหมเนี่ย ฝนไล่ตูดมาแล้ว โอ้ย ตายเปียกแน่เลย ฝนมาแล้วฝนมาแล้ว เดี๋ยวเก็บกล้องก่อนนะคะ ค่ะตอนนี้ก็ฝนหยุดตกแล้วนะคะเพื่อนๆ ฝนตกแล้วแดดออกแล้วฝนมาแป๊บเดียว เนาะตอนนี้คนก็เริ่มออกมาดู บรรยากาศวิวทะเลแล้วเนาะ อย่างนี้นะคะ ก็ น้ำขุ่นเลยฝนตกมาแป๊บเดียว ฝนตกขุ่นเลยก็ นั่นนะคะเก็บบรรยากาศเพื่อนๆได้รับชมด้วยกันเนาะ ก็คือบรรยากาศ ที่หาดปึกเตียนนะตอนนี้ก็น้ำขึ้นนะคะ น้ำขึ้น ขุ่นเลย เนาะ เดี๋ยวจะลงไปล้างรองเท้านิดนึงเมื่อกี้ฝนตกแล้วก็วิ่งหาดทราย จะลงได้ไหมเนี่ย ทรายเต็มรองเท้าเลย เนาะ นู่นนะคะก็เป็นสัญลักษณ์ แม่ ผีเสื้อสมุทรเนาะนาง ผีเสื้อสมุทรกับพระอภัยมณี มันทำไมซูมไม่ได้วะ ค่ะ เพื่อนก็ช่วงนี้ก็ ฝนตกแดดออกก็จะมีคนออกมาเดินแล้วนะคะเดินปะปายแล้วนะฝนตกหยิมหยิม วันนี้ก็ พอหอมปากหอมคอจะ เนี่ยค่ะ เป็นป้ายหาดปึกเตียนเพชรบุรี นะคะ มาค่ะ โอเค โอเคค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็ พามา รับ เที่ยวหาดปึกเตียนเนาะตอนนี้ก็น้ำขึ้นทะเลขุ่นมากเลย ก็คนยังออกมาไม่เยอะนะคะเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์เนาะเพิ่งจะเริ่ม เปิดล็อกคลายล็อกเนาะผู้คนก็มา เที่ยวนิดหน่อย วันนี้สันนกอกก็ จะ ปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะพาเพื่อนๆมาเที่ยวชมหาดปึกเตียนเนาะเป็นครั้งแรกของ การเปิดคลายล็อกดาวน์เนาะครั้งที่ โควิดครั้งที่3แล้วก็เพิ่งจะได้ออกมาเนาะก็ยังไงก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้เนาะก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสอนนกอกด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆให้มีกำลังใจทำงาน ถึงจะไม่เก่งนะคะเพื่อนๆสอนนกอกก็ไม่ใช่คนเก่งเนาะ ก็ยังไงฝากเพื่อนๆให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ น้ำกระทบ ทีมันมาเป็นคลื่นทีละลอกละลอกหนึ่งน่ากลัวมากเลย เหมือนเราจะหล่นลงไปยังไงก็ไม่รู้เนาะ จะเอาเท้าไปล้างทรายออกสักหน่อยนึง ไม่ถึง มาขึ้นใหญ่ๆเลยเอาขึ้นนี้ โอเค โอ้ โอ้